โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามีนะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนก็ทุกคนครับผมตอนนี้นะแต้มของเจ้า compy พี่เก็บได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทุกคนว้าว มาครับผมทุกคนกว่าจะเก็บเสร็จครับผมก็เกือบสิ้นเดือน <laughs> เหลืออีก10 วันเท่านั้นครับผมทุกคน 7,250 แต้มอย่าลืมเก็บกันด้วยนะผมทุกคนนี่เลย compy โอ้โห วันนี้ต้องเปิดผนึกแล้วครับผมจริงๆมันโอ้ต้องรอ6วันนี่หว่าลืม เอาละครับผมทุกคน6วันไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามันใช้เงินเขียวไม่เยอะมากเดี๋ยวพี่จัดให้แล้วกันครับผมเพราะว่าพวกตัว Legendary มันเปิด6วันเนาะ โอ้โหฟ้าไข่อีกนานเลยครับผม <laughs> โอเคมา โอ้โหหาตั้งนาน <laughs> มันหลบอยู่ดีโอ้มันใช้3วันครับผมทุกคนไม่ใช่6วันนะโอ้โหดีเลยได้เวลาเสียเงินเขียวอีกแล้วครับผมยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับผมทุกคนโอ้โหเสียดายเงินเขียวว่ะ778มา เกิดมา compy มาแล้วครับผมทุกคน compy นะเย้ ว้าว ว้าวครับผมโอ้โห มาจุติที่บ้านแล้วนะตัวนี้ใครๆก็ว่าเป็นตัวจี๊ดเลยใช่ไหมถ้าใน Jurassic World อะไรก็เรียกได้ว่าโหดเลยครับผมแต่มันจะมีตัวที่ตีแบบทะลุหลอดอยู่นะ โอ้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  compy จริงๆครับผมทุกคนว้าว ว้าว ว้าวเลยครับผมโอ้โห compy น่ารักว่ะ น่ารักว่ะโอ้โหดูทุกคนดูเขาทำมาแต่ ตามันเป๋วมากเลยเว้ย แล้วดูไอ้ตัวกลางเนี่ยมัน สีไม่เหมือนใครไหมไอ้ตัวริมนู้นอะใช่ไหม วัดเอ้ยมัน <laughs> ตัวกลางนี่คือเหมือนตัวจ่าฝูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม น่ารักไปอีกแบบดีครับผมดูดิ ว่ะ สีไม่เหมือนกันเนาะแต่ละตัวใช่ไหมครับผมโอเคตัวกลางจะสีเขียวๆแบบเข้มหน่อยครับผมตาก็คือแบบบองเบลน่ารักกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคไปกินอาหารเด้อลูก โอ้โห กระโดดกินเลยเหรอโอ้โห เฮ้ยอันนี้มันโหดหลายไปโอ้โห โหดร้ายเกิน โอ้ยดีนะมันไม่กัดด้วยครับผมโอเคนี่ครับผมเจ้า compy the compy ทั้ง3ตัวนะครับผม แก๊งน้อยๆมาดูค่าพลังกันครับผมทุกคนเลือดเนี่ยจะอยู่ที่373 damage อยู่ที่143แล้วก็ทำเงินอยู่ที่ 2,112 ต่อ 2 ชั่วโมงนะผมเรียกได้ว่าเป็นค่าพลังที่ไม่ได้แบบสูงมากครับผมแต่ เขามีดีเด็ดครับผมถ้าใน Jurassic World อะไรก็ตัวดีเด็ดเลยครับผมเดี๋ยวดูว่าในนี้มันจะเป็นยังไงครับผมมาพี่ก็เพิ่งเคยได้เหมือนกันแต่เคยเห็นคอมเมนต์คนบอกอยู่แล้วนะ แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นะผมพี่คงไม่ทันแล้วผมไม่มีเวลาตีจริงๆกว่าจะเลิกงานครับผมคือมันไม่มีเวลาตีเลยอ่ะขอไปด้วยครับผม โอเคมาเดี๋ยววันนี้ PVP แล้วกัน อ้าว อ๋อมันบอกอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหนี่ครับผมเจ้า compy เนี่ย มันจะมีชีวิตของมันนะผมแต่ละตัวนะฮะก็ตัวไหนตายไปมันก็จะเลือดหมดอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้โหดีว่ะ โอ้แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้ 7-8 แต้มนะผมถ้าไม่ตายอ่ะเรียกง่ายๆว่าใช้ท่าไม่ตายก็คือจัดการได้หมดทั้ง3ตัว เสียท่าไม่ตายตัวไปอีก <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นโอ้โหกลับมามีชีวิตนะผมก็คือสวอปตัวเปลี่ยนตัวแล้วมันก็จะได้ฮิวเลือดเนาะโอ้โหงั้นก็โหดเกินไปโหดเกินเพื่อน เอานี่ละกันการ์ดนี้เท่านั้นครับผมที่จะคู่ควรเอาไปเลย4ชีวิตสวาย4ชีวิตไปเลยลูกพ่อ เอาละผมวันนี้ถ้า compy แพ้ก็ไม่รู้จะพูดไงละ4ชีวิตขนาดนี้ มา โอ้ยเย่ครับผมเขามีการ์ด shuffle เปลี่ยน แต่เรามี steal steal ก็เท่านั้นเขาเปลี่ยนก่อนเลยสวาย พ่อโอ้ดีครับผมสวายยังอยู่ฝั่งเรา ถ้าการ์ดสวายไปอยู่ฝั่งนู้นก็คือ เหนื่อยหน่อยนะ <laughs> เอาละครับผมก็ส่งเวโลซีแรปเตอร์โอ้โหแล้วห้ามเปลี่ยนตัวด้วยโอ้โห ล็อกเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้โซโนหนูต้องแทงไปก่อนแล้วกัน compy ยังออกลงไม่ได้ด้วยครับผม แล้วเรามีการ์ด steal ทั้ง2ตัวด้วยแล้วเอามาเพื่อ <laughs> ทั้งเจ้าโกทั้ง compy มีการ์ด steal เอาไปเพื่ออะไรอ่ะเอาไป โอ้โหไปดึงการ์ดใครล่ะโอ้โห มาแบบตบเบาๆครับผมทุกคน โอเคไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราจะยังไงก็ต้องแทงไว้ก่อนนะผมและเรามีเซอร์ไวด้วยเรายังได้เปรียบอยู่ฮะ โอ้ เลือดเยอะอยู่ จริงๆเรา เป็นไงโอ้โหสวยงามครับผม ถือว่าเรายังดีครับผมที่เรายังแบบเลือดเยอะแล้วก็มีเซอร์ไวด้วยเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาผมตอนนี้พี่ว่าใสๆครับผม <laughs> ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้ มา สี่มาเลยสี่มาเลยเพื่อน โอ้ตีสามครับผมเซอร์ไวบล็อกไว้ฟึบโอ้โห เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะ ได้เสียผมมาเดี๋ยวพี่ตบเลยฮะ เขาเหลือ1แต้มด้วยใช่ไหม งั้นก็ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับผมฟึบ บึบเรียบร้อย เอาละครับผมตบการลาดกันเลยทีเดียว มาเจ้าหมาน้อยสี่ ขอสี่มา ฟึบ เร็วๆโอ้โห ใหญ่จนแบบออกจากมุมกล้องเลยอีกตัวหนึ่งอ่ะ ฟึบฟึบโอ้เรียบร้อยครับผม เอาละฮะตอนนี้เขาเหลือ1แต้มครับผมกับเจ้าโกดที่ลงมาแล้วเพราะฉะนั้น compy คือ compy อยู่ไม่มีปัญหาเลยพี่ว่าสบายครับผม แต่ถือว่ายังไงก็ต้องเหลือไว้ให้ compy ด้วยนะแต้มเนี่ย โอเคบับเรียบร้อย มาเจ้านก ปึ๊บ steal เพื่อ <laughs> มา ดีว่าเขาเอามาชาร์จด้วยครับผม ถ้ากันเมื่อกี้ก็ยังไม่ตาย โอเคตีห้าปึ๊บ เบิบเรียบร้อยครับผม มา ขอเชิญเจ้า compy ลงสนาม steal การมาอีกแล้วเพื่อ <laughs> โอเคครับผมทุกคนเดี๋ยวเอาท่าไม่ตายแล้วกันเนาะจะเก็บไว้ก่อน ถือว่ายังเก็บไว้ก่อนครับผมยังไม่จัดการเขา ดูท่าไม่ตายก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหกัดทีละตัวเลยครับผม จังหวะนี้ครับผมถึงเขาตีมาสี่เราก็ไม่ตายอยู่ดีมันจะตายตัวหนึ่งขั้นไว้ใช่ไหมเพราะว่าหลอดเลือดมันมี3หลอดครับผม ลืมสังเกตเห็นปะ โอเคครับผม ตายไปตัวหนึ่งว่าเหมือนจูราสสิคเวิลด์อะไรเปรียบเลยว่ะถ้าจริงๆดูแล้วอะใช่ไหม <laughs> ตีตายทีละหลอดครับผม โอ้โหสุดจริงมาเอ้ยมีกระตุกนิดหน่อยไป2ตัวครับผมโอ้โหกวนตะปบกวนตะปบแล้วก็ถอยหลังเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผม ตีเหมือนแพ็คแล้วกันนะผมเราจะตี3รอบเนาะ ว่ะจริงๆนะแอนิเมชัน compy ก็เหมือนสกอร์เปียนเล็กครับผมยังไม่มีตัวไหนมีครับผมเรื่องของท่าไม่ตายด้วยแล้วก็การเดินการใช้ชีวิตครับผม เดี๋ยวถ้ามีตัวคล้าย compy ออกมาก็จะมีตัวอื่นเหมือนกันนะรอบ2ครับผม นี่แล้วกัน ไหวอยู่มั้ง เราตัวแรกเราให้แบบประสิทธิภาพกับ compy ไปเลยครับผมถึงเอาไว้ตัวแรก อ๋อ ถือว่าไม่มีปัญหาครับผม เพราะว่าพี่ใช้การ์ด2การ์ด3เนี่ยเราโอ้โหเขาเพิ่ม damage ไปก่อนครับผมแต่เพิ่มมันน้อยนิดมาก แล้วก็ damage อัลฟามูไป100ครับผมแล้วก็เพิ่ม damage ตัวล่างอีกโอ้โหบาวิวนี่ดู <laughs> เพิ่มเลือดไปเลย500แล้วก็อีกการ์ดหนึ่งเพิ่มเลือดไปอีก500ครับผม มา เราเสียการ์ด survive ไปถึง2ใบเลยนะผมใน2แมตช์นี้ฮะโอ้โหทำเพื่อเขาเลยเอาให้เพื่อ compy เลยครับผมรีวิวแบบให้สดๆ compy เนี่ยมันจะมี3ชีวิตใช่ไหมตัว1ตัว2ตัว3ครับผมเห็นไหมหลอดมันขั้นน่ะแล้วใส่ survive ไปอีกมันกลายเป็น4ชีวิตเลยนะเว้ย <laughs> โคตรดีครับผมบอกเลยว่าโคตรดีฮะ โอเคตีมา โอ้ตี2ครับผมปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหล่วงไป1ตัวครับผมถือว่าไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวก่อน เดี๋ยวเราเปลี่ยนรอบหน้าไม่รู้มันจะหิวเลือดป่ะเปลี่ยนก่อนครับผมมา เดี๋ยวรอบหน้าเราค่อยเปลี่ยนมาให้มันลองหิวเลือดดู โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม รอบนี้ก็ยังใสๆอยู่ครับผมพี่ว่าใสๆ <laughs> สาโอ้โหแค่หนึ่งปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหสวยงามครับผม มี3ตี1ด้วยเก็บไว้ก่อนนะผมเก็บไว้ก่อน เอากัน2เลยครับผมแต้มหมดไปเลยสิ4มา ขอแบบเน้นๆ ขอแบบเน้นๆฟึบเอาละครับผม4ฟึบปึ๊บโอ้โห จุกอยู่หน้าผมแต่ไม่ตุยมาขอเปลี่ยน compy ครับผมทุกคน เอา ทำไมมันไม่หิวอ่ะ อ๋อนั่นไปก่อนเดี๋ยว น่าจะใช่ทุกคนน่าจะแบบให้เพื่อนตุยแล้วเราลงมาถึงจะหิวหรือเปล่าไม่แน่ใจบับบับเรียบร้อยไปก่อนตัวแรกครับผม มาเจ้ากีก้า โอเคงั้นรอบนี้ครับผมเดี๋ยวพี่จัดให้นี่เลย compy เก็บ3ไปเลย เก็บ3ตัวเลยครับผมมีการ์ด survive ด้วยโอเคมันเปลี่ยนตัวไม่มีปัญหา เอาตี1ครับผมปึ๊บ โอ้ยสวยงาม งั้นเดี๋ยวพี่ชาร์จ4ตี4เอาแบบธรรมดาไปก่อนครับผม คือเราไม่ตีเน้นแต้มนะไม่ได้กะจะให้เขาตายครับผม ปึ๊บโอเคเขาการ2สวยสวย ไม่เป็นไร เดี๋ยวดูนะถ้าเกิดเขาตีมาเยอะก็เท่านั้นครับผมเรายังมีชีวิตอีกตั้ง2ชีวิต ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกันอะไรทั้งสิ้นนะเก็บชาร์จสบาย เก็บชาร์จสบายอย่างนี้ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยไปแค่ตัวเดียวครับผม ต่อให้เขาตี damage มาเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่ท่าไม่ตายคือไปแค่ตัวเดียวโอ้โห คือมันเป็น legendary ระดับแรกที่แบบโคตรโกงปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยครับผม โอ้โหตัวเดียวใส่สุดมา กีก้าครับผม4มา ปึ๊บ สี่ดิสี่เลยเพื่อนตีมาเลยตีให้เต็มที่ <laughs> เดี๋ยวเราเหลือตัวเดียวเราก็ยังมีเซอร์ไวอยู่ดีครับผม ปึ๊บโอเค ไม่มีปัญหา ถ้าไม่ตายแบบแล้วเราเหลือตัวเดียวด้วยนะ รอบที่แล้ว2ตัวผมเหลือ2ตัวรอบนี้เหลือตัวเดียวปึ๊บปึ๊บมาแล้วโอ้ยจิกกบ ตบโอ้ยไม่ตบอีกเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม สวยงาม สวยงามครับผม โอเค โอ้โหจบไปแบบเฮ้ยจริงๆ compy มันเป็น legend ระดับแรกที่แบบโคตรโหดครับผมโคตรโกงอ่ะจริงๆ <laughs> เออว่ะแล้วถ้ามันมาเป็น AI แบบเลือดเยอะๆ damage เยอะๆนะ เจ็บจี๊ด โอเคนี่จัดเต็มเลยนะรอบนี้แบบจัดเต็มเลยเดี๋ยวพี่จะต้องให้ compy เหลือ3ตัวด้วยแล้วก็ไอ้ที่เปลี่ยนตัวมาแล้วฮิวยังไม่ได้ใช้เลยครับผม ยังไม่รู้เลยใช้ยังไงเนาะเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเขามี compy เหมือนกันครับผมมา เปิดตัวด้วยการ์ดนี้ครับผมการ์ดเทพไปเลยฟึบเปิดตัวอีกเพิ่มเลือดเพิ่ม damage ไปครับผม นี่ทำให้ compy แบบจุกๆเลยฮะเฮ้ยเอ้าดูแต่ compy เขา shuffle นี่หว่าชิบหายแล้ว เอ้า อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวโอ้โห เอ้าทำไมโอ้โหผลมาล็อกที่เราอะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน พี่โตโอ้โหพี่โตนี่มันพลังเหนือกว่าอินโดแรปเตอร์ level max อีกด้วย โอ้แล้วมี survive อีกครับผมทุกคนยังไงรอบนี้พี่ก็ไม่แพ้แบบ 100% นะ เอาแบบ 100% เลยครับผมไม่มีแบ่งไว้ 0.01 อะไรอย่างนี้ไม่มีครับผม โห โอ้โหเปลี่ยน shuffle อย่างนี้ก็หยาบดิครับผมงานหยาบดิครับ โอ้โหมาผมอันนี้พี่เอาเจ้า compy เลยนะผมให้รู้เลยว่าเอาตัวเป็นตัวแรกก็ได้ครับผมเป็นตัวแทงไปเลยนะ โอ้โห เฮ้ยงงเลย <laughs> งงเลยครับผม shuffle ไป shuffle มาโอ้ยบวกเราไปบวกเรามาตอนนี้พี่โตนี่เก่งกว่าอินโดแรปเตอร์ล่าง max เป็นไหนๆครับผม เอาละผม5แต้มมาต่อให้เขาตบมาแต้มเราก็ไม่มีปัญหาแต่เซอร์ไวไม่ได้อยู่ เซอร์ไวไม่ได้อยู่เจ้า compy แค่นั้นเองครับผมไปอยู่กับพี่โตซะแล้ว งั้นให้พี่โตแบกก็ได้นะจริงๆแล้ว <laughs> พี่โตเก็บหมด3ได้แบบสบายเลยครับผมมีเซอร์ไวด้วย เอาละผมเขามีท่าไม่ตายเดี๋ยวดูนะถ้าเขาตีท่าไม่ตายเราจะตายไหมเรากัน4ไว้เนี่ย คือถ้ามันแต่เขาว่าถ้าไม่ตายมันก็ต้องตายดิใช่ไหม โอ้ยเขาไม่ตีครับผม โอ้โหอุตส่าห์อยากดูล่วงไปแล้ว1ตัวครับผมมาเปลี่ยนตัวแล้วกันครับผม เอาพี่โตเลย <laughs> เอาพี่โตลงมาขู่เลยครับผมเกินไป โอ้โห โอ้โหมาขนาดนี้บอกเลยว่าเกินไปครับผม เอาล่ะไม่มีปัญหาผมแล้วพี่โตเราจะทำไงให้พี่โตมันตายเนี่ยต่อให้เขาลุม3ตัวยังไงก็ไม่ตุยพี่เก็บชาร์จตลอดเนี่ย เออว่ะ <laughs> ต้องให้เขาเก็บเป็นหน้าไม่ตายอ่ะเราถึงจะตุยครับผม แล้วไม่ compy มันจะได้มาหิวเลือดไง พอแบบว่าถ้าตัวหนึ่งตายมันอาจแบบมันเปลี่ยน swap ขึ้นมาแล้วมันก็จะแบบหิวเลือดตัวเองครับผมโอเค มันฝั่งนั้นเขาก็หิวครับผม ลืมบอกไปการ์ดนั้นเป็นการ์ด legendary ครับผมก็คือมันไม่ใช่การ์ด regeneration มันเป็นการ์ดฮิวครับผม ไม่มีปัญหางั้นเปลี่ยนเจ้าบูแล้วกันเนาะเจ้าบูเปอร์เซ็นต์ตายสูงกว่าครับผม จะได้ให้ compy ออกมา3ตัวไม่ใช่เลยหรอก รอบแรกเหลือ2รอบ2เหลือ1รอบ3ต้องเหลือ3ตัวครับผม เราจะตบท่าไม่ตายโดยแบบให้ compy อยู่3ตัวเลย เอาแบบอยู่3ตัวเลย6มา6มาจัดเน้นๆจัดเน้นๆเพื่อน ฟึบ ยังครับผม <laughs> โอ้โหไม่ตีด้วย ไม่ตีด้วยครับผมงั้นไปเลยนะ งั้นไปก่อนเลยนะอินโดมินัสเร็ก ไม่ตีโอ้โหกัน2ปั๊บโอ้โห แล้วโอ้โหมี8ด้วยแล้ว regen อีกแล้วครับผมโอ้โห เขาจะแบบเก็บฮิวเก็บ regen ไปตลอดนะครับผมคือเราไม่ไหวแล้วเราต้องจัดการแล้วครับผม มา7ครับผมฟึบว้า บับโอ้ยบับโอ้ยเขาทำแง่มโอ้โหทำใส่ตัวเองตูต้องใส่เอฟเฟกต์เลย <laughs> มาแล้วครับผมดิ compy นี่ไงกลับมา3ตัว โอ้โหต้องแบบให้เพื่อนตุยครับผมเราถึงจะ regen งั้นเปลี่ยนไว้ก่อน เพราะว่ารอบนี้เราบอกแล้วว่าเราต้องให้แบบว่า compy ใช้ท่าไม่ตายให้ครบ3ตัวครับผม จริงๆถ้าให้พี่โตเก็บ3นี่ก็ได้นะครับผมไปก่อนละกันอินโดมินัสเร็ก มา อินโดแรปเตอร์มาแล้ว ลด damage แล้วด้วย โอ้โห <laughs> ลดแบบตกใจเลยนะเนี่ยทุกคนลดแบบตกใจเลยนะฮะถ้าไม่ติดว่าต้องรีวิว compy นะบอกเลยพี่โตเก็บ3ครับผม วันนี้มาแบบโหดจัดครับผม <laughs> นี่คือร่างเทพครับผมบอกเลยร่างทองจัดๆนะวันนี้ แต่นั่นแหละครับผมไม่เป็นไรเราจะให้ compy มาสู้กับ compy ก็ไม่ได้ด้วยไปก่อนละกัน พี่อินโดแรปเตอร์ มา compy โอ้ยมาแล้วครับผมร่างที่3ด้วย7มา คือถ้าให้ compy ลงมาตีอ่ะมันจะไม่เหลือ3ตัวครับผมคือเรารอบแรกเราจัดถ้าไม่ตาย compy เป็นแบบว่า2ตัวใช่ไหมรอบ2 1ตัวรอบนี้อยากจัด3ตัวครับผม เพราะฉะนั้นคงให้พี่โตนี้ช่วยตอดไปก่อนแล้วกัน ก็คงจะอย่างนั้นนะครับผม โอ้ <laughs> พอดีจัดพอดีจัดครับผม มา8วิถ้าตี8นี้พี่โตตายได้ไหมเนี่ยเอ้ยไม่ตายว่ะเรามีเซอร์ไวว่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงครับผมพี่โตยังไงก็มีเซอร์ไวด้วย8มา โอ้โหตี4ฟึบฟึบโอ้ยเจ็บนิดๆนะ <laughs> โอ้โหไม่สะทกสะท้านผิวเลยจริงๆครับผม ไปก่อนตัวเฮ้ย <laughs> อุตส่าห์จะให้ไปก่อนตัวแรก โอ้ยเบรกแทบไม่ทันครับผมเมื่อกี้ เอาละฮะผมตึงๆกับเจ้า compy น้อย โอ้โหแล้วเอาอีกแล้วพี่ก็จะทำอยู่อย่างนี้ครับผม ตีไปชาร์จไปครับผม ไม่มีปัญหาปึ๊บ บับไปก่อนตัวแรกครับผมเพราะว่ายังไงเรามีเซอร์ไวอยู่เนาะ โอเคครับผม6ฮะ ฟึบ เอาไหมตี6ไหม เขาเหลือ2หลอดเท่านั้นครับผมพี่ก็จะตีอยู่อย่างเงี้ย สะกิดเขาไปเรื่อยๆฮะ เอาละไป2ตัวแล้วฟึบฟึบ บับเรียบร้อยไปอีกตัวครับผมมา8ครับผม ตีมาเลยไม่ตีรอบหน้าเราก็ต้องเปลี่ยน compy มาตบแล้วครับผม โอ้โห <laughs> ก็ได้ก็เก็บไว้ได้อยู่ เราต้องเอาท่าไม่ตายไงเพราะว่าถ้าเปลี่ยน compy มาเลยถ้าไม่มี4แต้มหลังเนี่ยคือไม่ได้ครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้ท่าไม่ตายเอา8มา ฟึบ8 หุยหลอดแดงแล้วครับผมอ้าวตี4แบบนี้ ปั๊บโอ้โห พี่โตก็ไม่รู้จะเก่งไปไหนมาขออัญเชิญเจ้าของปี้ครับผมนี่เลย เอาละครับผมตอนนี้รอบที่3 3ตัวครบครับผมได้เห็นท่าไม่ตายแบบ3ตัวครบแล้ว compy vs compy ครับผมไป โหเขากัน4เลยนะ เขากัน4เลยนะปั๊บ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  เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม โห รอบนี้นานจัดครับผมบอกเลยว่านานจัดนะ เอาละครับผมขอสวยๆนะรอบนี้นานตียากด้วย อุ้ยราชาผ่านไปแล้ว เฮ้ยปั๊บโอ้โห JW ตีตั้งนานให้มา40โอเคเป็นไงบ้างครับผมสำหรับการรีวิวเจ้า compy น้อยนี้ครับผมเรียกได้ว่า3สหาย3แก๊ง3พลังครับผมคือมันโหดจริงๆใช้คำว่ามันโหดจริงๆครับผมนี่ยังไม่ level max นะนี่คือ regen ระดับ1เพียงระดับ1เท่านั้นที่แบบว่าค่าพลังก็เบาหวิวครับผมแต่สามารถจัดการตัวแบบโหดๆได้สบายครับผมทุกคนแล้วก็เป็นตัวแทงได้อย่างดีครับผมยังไงก็อย่าลืมเก็บแต้มกันด้วยนะครับผมเหลืออีกแค่10วันเท่านั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม